ที่ตอนเริ่มสร้างแบรนด์เนี่ยเรามีจุดยืนเป็นเครื่องประดับไทยปุ๊บเนี่ยเครื่องประดับไทยโบราณสีมีสีเดียวค่ะ คือสีทอง แล้วก็เครื่องประดับไทยโบราณเพชรที่จะใช้จะเป็นเพชรซีก แต่พี่มองแล้วว่าส่วนตัวพี่พี่ชอบพลอยมากกว่าเพชรซีก พี่ก็เลยนำพลอยที่เป็นพลอยหลักในอดีตของพลอยโบราณก็คือมีไพลินทับทิมมรกตมาเป็นพลอยหลักๆของแบรนด์ค่ะ เพื่อให้เจเนอเรชันใหม่ได้จับต้องงานไทยโบราณ งานไทยลงยาได้ ก็จะเลยเหลือราคาอยู่ที่ rate ก็คือ หนึ่งพัน บาท พลอยเล็กๆ น่ารักน่ารัก minimal minimal หน่อย จนไปถึงราคาตอนนี้ก็จะอยู่ที่ แปดหมื่น บาท ยอดขายต่อเดือนที่เคยมากสุดก็คืออยู่ที่ประมาณ ห้าแสน บาทต่อเดือน เครื่องประดับของปณสลันนะคะ เราจะมีการออกแบบเองทั้งหมดเลยค่ะ เพราะว่าตัวเราเองเราเป็นดีไซเนอร์ด้วย พอช่วงโควิดเนี่ยทางแบรนด์เนี่ยก็ได้มีโอกาสได้เข้าร่วมกับกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ซึ่งทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเนี่ยก็คือสนับสนุนผู้ประกอบการทั้งรายเล็กรายใหญ่รายใหม่ต่างๆค่ะ เราก็เลยได้มีโอกาสได้เติบโตได้เรียนรู้ได้อะไรเพิ่มเติมได้จากกรมนี้มากมายเลยค่ะ ติด Thai Designer Academy หนึ่งใน ห้าสิบ ของ จี ดี เอ ห้า อีกอันนึงก็จะเป็น New Creative ค่ะ แล้วก็มี Online Marketing Genius รุ่นที่สองค่ะ มันคือสิ่งที่ต่อยอดได้ดีมากอย่างเช่น Pop Up Store ที่ไอคอนสยาม นั่นก็คือทางไอคอนสยามไปเห็นเราแสดงผลงานของ Thai Designer Academy ก็เลยติดต่อให้เรานำสินค้าเนี่ยไปจัดวางจำหน่ายที่ไอคอนสยาม ชั้น ห้า ไอคอนคราฟต์ค่ะ ที่แบรนด์เติบโตมาได้จนปัจจุบันเนี่ยก็คือได้จากกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม